พูดสิว่าอยากเป็นแฟนคลับแก๊งกล้วยหอมฉันจะละเว้นนายจิกจิก
เฮ้
เจ้าลิงน้อย
เฮ้ย
แน่มากอย่าร้องไห้ขี้มูกโป่งไปก็แล้วกันนะคอยดู
ฉันมาปกป้องเพื่อนของฉัน ผีลีพาลาไว้ปานสายฟ้า โอ้ยเย่ดราก้อนการเดียนมาแล้ว
แฟลชนายมาตามลำพังฉันไม่กลัวเลยสักนิด
ภารกิจของฉันก็คือช่วยคนก่อนโมทุนรบโดราแปลงร่าง คุณรถทะยานฟ้า ว้าว เฮ้อ
ฮะ
เออฮะอย่ารบกวนการทำงานของฉันเออ
คงไม่ได้เราสนุกสุดเหวี่ยงที่ได้ก่อกวน
แย่แล้วบอลลูนกำลังจะตกอ่ะ
ขอเพียงฉันรั้งเอาไว้นายก็สำแดงความเร็วไม่ได้จะช่วยคนได้ยังไงล่ะจิ๊กจิ๊ก
โอ้แย่แล้วควบคุมเชื้อเพลิงไม่อยู่ ดับไฟไม่ได้ด้วย
ระวังอันตรายเมื่อเราต้องเผชิญเหล่าร้ายพริบตาทำลายความสามัคคี สามลิงคอยคุกคามพลังความสุขให้หากปล่อยไว้ ก็คงไม่ดีรวมใจกันต้านภัยชาวโด